มันต้องจินตนาการเลย การเป็นการฆ่าที่คุณต้องอาศัยจินตนาการมาก
คือมันโหดเหี้ยมในแบบที่คุณเห็นภาพแบบ คือเมื่อเราไปเทียบกับแม้กระทั่งอย่างผมรู้สึกอย่างเทียนอันหมันรถถัง มันไอ้นั่น
เทียบไม่ได้
มันไม่ได้คือไอ้นี่มันเหี้ยมแบบ
เหี้ยมผิดมนุษย์มนา
เห็นกับต่อหน้าต่อตา
แขวนคอลากคอคนทั้งเป็นเผาทั้งเป็น
ใช่
เอามีดเอาไม้แทง อวัยวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มันเหี้ยมอย่างสัตว์
อืม
พยายามพูดว่า การสังหาร
มันก็มีอีกนิด
เวลาคนไทยเห็นคนสังหารคนฆ่ากันเองเฮ้ยคนพุทธไม่มีค่าการประหารมุสลิมฆ่ากันเอง คนพุทธไปฆ่ากันเองเนี่ยโคตรโหดวันที่6 ตุลาเนี่ยคือคนพุทธฆ่า
อ่า
พลเรือเอกสงัด ชลออยู่ การทำรัฐประหารที่ล้มรัฐบาลโดยมีนายทหารเรือเป็นหัวหน้าคณะนั้น ที่ประสบความสำเร็จก็เห็นจะมีอยู่ครั้งเดียว นั่นคือการยึดอำนาจในวันที่ 6 ตุลาคม ปี 2519 ผู้ที่เป็นหัวหน้าคณะทหารที่เรียกตัวเองว่าคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินที่ทำการยึดอำนาจได้คือพลเอกสงัด ชลออยู่ ฉายาจอใหญ่ อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุด และอดีตผู้บัญชาการทหารเรือ ที่จริงวันที่ยึดอำนาจนั้นท่านก็เป็นทหารนอกราชการแล้ว เพราะเพิ่งจะเกษียณอายุราชการมาได้เพียง 6 วัน แต่ท่านได้เข้าดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่สำคัญได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ยังไม่ทันเกิน 7 วัน ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกลาโหมของรัฐบาล มลว.เสนีย์ ปราโมช ซึ่งก็คือรัฐบาลที่ท่านเข้ายึดอำนาจนั่นเอง เช้า 6 ตุลาคม 2519 เจ้าหน้าที่ของรัฐได้เข้าทำการปราบปรามและจับกุมผู้ประท้วงอย่างรุนแรงที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งเป็นการชุมนุมประท้วงรัฐบาลที่ปล่อยให้อดีตนายกรัฐมนตรีจอมพลถนอม กิตติขจร ซึ่งถูกบีบให้เดินทางไปอยู่ต่างประเทศ ได้บวชเป็นเณรและเข้ามาในราชอาณาจักรไทย ทำให้ผู้คนพากันหวั่นใจว่าจะมีการยึดอำนาจล้มรัฐบาลเกิดตามมา ครั้นถึงเวลาประมาณ 6 โมงเย็นของวันเดียวกันก็เป็นความจริงที่คาด คณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินที่นำโดยพล เรือเอกสงัด ชลออยู่ ก็ได้เข้ายึดอำนาจล้มรัฐบาลได้อย่างง่ายดาย ไม่มีการต่อสู้จากรัฐบาลหรือการต่อต้านจากกลุ่มประชาชน การเมืองไทยตั้งแต่หลังเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 แล้วนั้น ก็เป็นการเมืองที่ค่อนข้างไร้เสถียรภาพ เพราะทหารได้ลดบทบาททางการเมือง เข้าไปอยู่เบื้องหลังข้าราชการประจำซึ่งเคยมีบทบาทสำคัญ ก็มีบทบาทลดลง แต่พรรคการเมืองและองค์กรเอกชน ทั้งกลุ่มการเมืองที่เป็นพลังผลักดัน และกลุ่มผลประโยชน์ รวมทั้งสหภาพกรรมกร ขบวนการนักศึกษาต่างๆ มีบทบาทมากขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาณาบริเวณรอบบ้านไทย ทางฝ่ายคอมมิวนิสต์ได้อำนาจในกลุ่มประเทศอินโดจีน เริ่มจากเขมรแดงเข้ายึดกรุงเทพพนมเปญได้เมื่อกลางเดือนเมษายน ปี 2518 ผ่านมาในเดือนมิถุนายนปีเดียวกัน กองกำลังของเวียดนามเหนือก็เข้ายึดนครไซง่อนเมืองหลวงของเวียดนามใต้ได้ และถึงเดือนธันวาคมปี 2518 อีกเช่นกัน กองกำลังของแนวลาวรักชาติก็เข้ายึดกรุงเวียงจันทน์เมืองหลวงของลาวได้ ดังนั้นผู้คนในประเทศไทยจึงรู้สึกหวั่นไหวกับภัยที่จะมาจากฝ่ายคอมมิวนิสต์ทั้งนอกประเทศและในประเทศ ต่อมาหลังเหตุการณ์ยึดอำนาจในวันที่ 6 ตุลาคม ปี 2519 ผ่านไปแล้ว พลเรือเอกสงัด ชลออยู่ เองได้เคยเล่าให้นักการเมืองบางท่านฟังว่า ท่านเองตอนที่ยังอยู่ในราชการทหารที่มีตำแหน่งระดับสูง ซึ่งน่าจะเป็นระยะเวลาต้นปี 2519 ว่าท่านและนายทหารระดับสูงของประเทศ ได้มีความห่วงใยในสถานการณ์การเมืองของประเทศ และเห็นว่ากลุ่มฝ่ายซ้ายได้พยายามรุกเข้ามามีบทบาททางการเมือง และหาทางชี้นำมาก จนคิดว่าคณะทหารอาจต้องดำเนินการอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ก็มิได้มีการดำเนินทางการทหารอย่างที่คิดแต่อย่างใดจนมาถึงวันที่ 6 ตุลาคม 2519 การยึดอำนาจโดยคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินที่พลเอกสงัด ชลออยู่ เป็นหัวหน้าคณะนี้ประกอบด้วยผู้บังคับบัญชาของบุกเหล่าทัพ แต่ก็เชื่อกันว่ากองกำลังสำคัญนั้นเป็นฝ่ายทหารบก ซึ่งคนก็มองไปที่พลเอกเกรียงศักดิ์ ชมานันท์ ซึ่งขณะนั้นเป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด และเป็นเลขาธิการของคณะปฏิรูปการปกครอง ที่นายทหารคุมกำลังของกองทัพบกในกรุงเทพให้ความเชื่อถือ สงัด ชลออยู่ เป็นคนเมืองสุพรรณบุรี เกิดที่บ้านบางพระ ตำบลบางพระ อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2458 มีบิดาชื่อแปลก มารดาชื่อส้มลิ้ม อันอำเภอเดิมบางนางบวชนั้น อยู่ที่ปลายจังหวัดสุพรรณบุรีติดกับจังหวัดชัยนาท ดังนั้นท่านจึงเคยเรียนหนังสือที่โรงเรียนวิชัยบำรุงราษฎร์ จังหวัดชัยนาท และที่จังหวัดอุทัยธานี ก็ได้เรียนที่โรงเรียนอุทัยทวีเวช จากนั้นจึงเข้ากรุงมาเรียนที่โรงเรียนบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ก่อนที่จะเข้าเรียนที่โรงเรียนนายเรือ เรียนจบจากโรงเรียนนายเรือแล้วก็เข้ารับราชการที่กองทัพเรือ ดังนั้นเมื่อเกิดการพยายามยึดอำนาจโดยคณะทหารเรือระดับกลางที่ปรากฏตัวและชื่อ นาวาตรีมนัส จารุภา ในวันที่ 29 มิถุนายน ปี 2494 ที่เรียกกันว่ากบฏแมนฮัตตันที่มีผลกระทบต่อนายทหารเรือหลายฝ่ายทั้งที่เข้าร่วมและไม่ได้เข้าร่วมในการยึดอำนาจครั้งนั้น ตอนนั้นนาวาโทสงัด ชลออยู่ เป็นผู้บังคับการเรือรบหลวงสุราษฎร์ธานี และท่านเป็นผู้ยิงปืนจากเรือไปยังรถถังของฝ่ายรัฐบาลจนเสียหาย จึงนับเป็นผู้ที่ร่วมต่อสู้กับฝ่ายรัฐบาลอย่างจริงจังและแท้จริง ดังนั้นเมื่อการก่อการของทหารเรือครั้งนั้นล้มเหลวจนเป็นฝ่ายแพ้ ทางรัฐบาลก็ได้เล่นงานฝ่ายทหารเรือตั้งแต่ผู้บัญชาการทหารเรือ คือหลวงสินธุสงครามชัย ลงมาตามลำดับทำให้มีนายพลทหารเรือและนายทหารเรือระดับรองลงมาถูกจับกุมตัวและคุมขังอยู่เป็นเวลานาน ที่เขาว่าคนล้มห้ามข้ามนั้นก็พอจะเห็นได้ในกรณีนี้ เพราะภายหลังพ้นจากคดีครั้งนั้นมาได้ สงัด ชลออยู่ก็ได้กลับเข้ารับราชการเป็นทหารเรือสืบมา จนได้เห็นความแตกแยกของรัฐบาลที่เคยเล่นงานตนและพวกในปี 2500 นายทหารที่เคยร่วมกันเป็นคณะรัฐประหารมาตั้งแต่ปี 2490 และอยู่ในฝ่ายกองกำลังของรัฐบาลที่เล่นงานทหารเรือเมื่อปี 2494 นั้น เกิดแตกแยกกันเอง จอมพลสฤษดิ์ ธนรัตน์ ผู้บัญชาการทหารบกได้นำกำลังเข้ายึดอำนาจล้มรัฐบาลจอมพล ป. พิบูลสงคราม ซึ่งเป็นนายเก่า ในวันที่ 16 กันยายน ปี 2500 และสั่งให้ตำรวจเอกเผ่า ศรียานนท์ พันธมิตรเดิมทางทหารและทางการเมืองให้เดินทางออกนอกประเทศไปอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ต่อมาเมื่อจอมพลสฤษดิ์กลับมาปฏิวัติซ้ำในเดือนตุลาคม ปี 2501 และได้มีการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นได้ ตอนต้นปี 2502 นาวาเอกสงัด ชลออยู่ ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญด้วย และเป็นสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มีวาระการทำงานยาวนานเกือบ10 ปี ครั้นสิ้นสมัยของจอมพลสฤษดิ์ซึ่งได้ถึงแก่ อสัญกรรมเมื่อปี 2506 ซึ่งมีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีมาเป็นจอมพลถนอมกิตติขจร พลเรือโทสงัดก็ยังเจริญรุ่งเรือง ท่านได้ตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเสนาธิการทหารเรือฝ่ายยุทธการในปี 2507 และหลังจากมีการรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2511 แล้วได้มีการแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญ พลเรือโทสงัดก็ได้รับแต่งตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาด้วยท่านหนึ่ง ในวันที่ 4 กรกฎาคม ปี 2511 และได้ดำรงตำแหน่งอยู่จนถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 2514 เมื่อนายกรัฐมนตรีจอมพลถนอม ยึดอำนาจล้มรัฐบาล ล้มรัฐธรรมนูญ และตั้งรัฐบาล โดยไม่มีรัฐธรรมนูญและสภาอยู่ประมาณ1 ปี จนถึงเดือนธันวาคม ปี 2515 จึงได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญการปกครอง และมีการตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติขึ้นคราวนี้ พลเรือเอกสงัด ชลออยู่ ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติอีกครั้งหนึ่ง โดยก่อนหน้านี้ในเดือนตุลาคม ปี 2515 พลเรือเอกสงัด ชลออยู่ก็ได้รับการแต่งตั้ง เป็นรองผู้บัญชาการทหารเรือมาแล้ว จนถึงเดือนตุลาคม ปี 2516 ได้เกิดเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 ที่มีผลล้มรัฐบาลทหารของจอมพลถนอม กิตติขจร โดยนิสิตนักศึกษาและประชาชน ถึงขนาดจอมพลถนอม กิตติขจร และจอมพลประภาส จารุเสถียร ต้องเดินทางนอกประเทศไปและศาสตราจารย์สัญญา ธรรมศักดิ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในขณะนั้นต้องเข้ามารับหน้าที่ นายกรัฐมนตรีท่ามกลางความสับสนและวุ่นวายทางการเมืองสภานิติบัญญัติเดิมเองก็ถูกเล่นงานมากทำให้มีสมาชิก ลาออกจนเหลือสมาชิกน้อยมาก ไม่สามารถจัดการประชุมได้ จนต้องมีการตั้งสมัชชาแห่งชาติ ประกอบด้วยสมาชิก 2,347 คนมาประชุมคัดเลือกกันเองจนได้ ช่วงระหว่างวันที่ 19 พฤศจิกายน ปี 2516 จนถึงวันที่ 30 กันยายน ปี 2519 ที่พลเรือเอกสงัด ชลออยู่ เป็นผู้บัญชาการทหารเรือ และต่อมาควบตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดด้วยนั้น การเมืองยุ่งยากค่อนข้างมาก และเมื่อพลทหารเอกสงัดและคณะปฏิรูปการปกครองยึดอำนาจตั้งรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีธานินทร์ กรัยวิเชียรแล้ว การเมืองก็ยังมีความขัดแย้งสูง ต่อมาก็มีการใช้กำลังในการยึดอำนาจที่นำโดยพลเอกฉลาด หิรัญศิริ เกิดขึ้นในวันที่ 26 มีนาคม ปี 2520 คณะผู้ก่อเชิญตัวนายทหารคนสำคัญของกองทัพบกมาไว้ได้บางคน กระนั้น หลังเหตุการณ์ยึดอำนาจที่ล้มเหลวของคณะ 26 มีนาคม 2520 แล้ว เสถียรภาพทางการเมืองของรัฐบาลก็ยังไม่ได้ดีขึ้น ยังมีความพยายามที่จะล้มรัฐบาลในเดือนมิถุนายน ปี 2520 อีก แต่ต้องยกเลิกเพราะผู้ที่รับจะเป็นหัวหน้าเปลี่ยนใจ การยึดอำนาจเกิดขึ้นจริงและสำเร็จด้วยในวันที่ 20 ตุลาคม 2590 แต่การยึดอำนาจในวันที่ 20 ตุลาคม 2520 นั้นแม้จะมีชื่อพลเรือสงัด ชลออยู่ เป็นหัวหน้าคณะ แต่ท่านไม่ได้มีอำนาจอย่างแท้จริง เพราะกองกำลังของทหารที่เป็นฝ่ายคุมสถานการณ์ช่วงสุดท้ายของการยึดอำนาจในวันที่ 20 ตุลาคม เป็นกองกำลังของหน่วยทหารบกที่เข้ามายึดอำนาจซ้อนในคืนวันนั้น และผลทางการเมืองที่ปรากฏตามมา ก็คือการล้มรัฐบาลนายกธานินทร์ที่คณะปฏิรูปการปกครองการแต่งตั้งในปี 2590 จากนั้นในเดือนพฤศจิกายน ปี 2520 จึงได้มีการแต่งตั้งรัฐบาลใหม่ที่คนในคณะทหารเองยอมรับได้แก่พลเอกเกรียงศักดิ์ ชมะนันทน์ ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ